สวัสดีครับวันนี้เราจะพากาฟิวส์เด็กแม่นปืนมาซ้อมยิงปืนนะครับ จะให้ยิงง่ายๆไปนะฮะเป้าธรรมดาไปก่อน ใน ระยะต่างกันไป 15 25 เราเริ่มจากไกลก่อนดีกว่า10 เมตร15 25นะฮะ กาฟิวยิงตั้งแต่7 ขวบนะฮะ แต่ไม่ได้ยิง บ่อยๆนานๆยิงที ยิงด้วยพรสวรรค์ล้วนๆนะฮะ ลองมาดูกาฟิวนะครับ ลองมาดูกาฟิว ซ้อมยิงแห้งไปนะฮะนี่ใส่ลูกดัมมี่ไปนะครับ นะฮะฝึกซ้อมเกินไกล เรามาดูกาฟิวยิงเพจระยะ10 เมตรนะฮะ2 เป้า
อันเนี้ยตรงนั้นอะมาตรงเนี้ยได้แล้วพี่แต่เหลือตรงนี้ครับ
จิบปืนแน่นๆมือซ้ายแหละ
ได้ตรงเนี้ย
ใส่แว่นยาง
ใส่ มองตก
เดินไกลมาเลยล็อกสู่แล้วเดินไกลมา
มา
ระยะ10 เมตรนะ
ก็มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่นี่มันอย่างเงี้ยแต่ น้ำมันขึ้นมาทางนี้ไงน้ำต้องมาทางนี้
เดินดิ เก็บปืน มีลูกดัมมี่อยู่แนวปืน ไม่ออกลูกดัมมี่ โอเค
สองตัวได้แล้ว
นี่ระยะ10 เมตร
ยังไม่ได้รัด
คราวนี้เรามาดูกาฟิวยิงระยะ15 เมตรนะฮะอ่ะบรรจุหนึ่งนัด แนวปืนปลอดภัยนิ้วไม่เข้า ไม่ต้องเล็งนาน เดินเลย ถึงปุ๊บลั่นเลย เก็บปืน ระยะ15 เมตร อ่ะ ตอนนี้มา ยิงมือเดียวฮะ15 เมตร มาลองดูกาฟิวยิงมือเดียว15 เมตร พร้อมยัง ดำ พึ่ง พร้อม เริ่ม ล็อก เก็บปืน15 เมตรมือเดียว คราวนี้จะให้กาฟิวยิงระยะ25 เมตรนะฮะ ลองในไฟไหม อ่ะในไฟเดิน อ่ะ เล็งจี้ไป ล็อกศูนย์อ่ะพร้อม ล็อกศูนย์ ไม่ต้องสนใจมันลั่น เดิน โดนนะฮะ25 เมตร โดนไปแล้ว25 เมตร ระยะ30 เมตร อ่ะพร้อม เรามาดูกันฮะระยะ30 เมตร เริ่ม นัดที่หนึ่ง เดินมาลั่นตอนไหนช่างมัน สายอ่ะเล็งไม่เล็งไหนเนี่ยมือมันสั่น อ่ะกดแม็ก อ่ะฟิวพร้อม ยิง น้องสนใจมัน ลั่น ล็อกสูงแล้วค่อยเพิ่มไปเรื่อย ถึงแล้วค่อยเพิ่มมาล็อกสูงเดียว ออกขวาล่างเยอะเลย มือยังไม่นิ่งเอาให้นิ่งดีๆ อ่ะเอายัง อย่าเพิ่งใส่นะอย่าเพิ่งนะ มาดูกาฟิลยิงที่ระยะ30 เมตรนะฮะ อ่ะพร้อม เริ่ม เดินมามาถึงเที่ยว เดินแล้วตอนไหนช่างมัน ถึงนิ่ง ให้มันออกเอง โดนนะฮะ30 เมตร ดู วันนี้เรามาสรุปการยิงปืนของกาฟิวนะฮะ ยิงระยะ 10 เมตร 2 เป้าต่อเนื่อง 15 เมตร 2 มือ กับมือเดียว 25 เมตร ใช้กระสุน 2 นัด 30 เมตร ใช้กระสุน 3 นัด วันนี้เอาแค่คลิปยิงปืน พื้นๆไปก่อนนะฮะ ยิงเพจธรรมดาไปก่อน คลิปหน้า มีช็อตเด็ดมากกว่านี้นะฮะ ของกาฟิล โปรดติดตามด้วยนะครับ